ทหารมันมีทางที่จะทำได้ เพราะกล้า ก็กล้าที่จะบอกปลูก ควรที่จะเอาเอาสักหกสิบเซนแล้วก็เอา ปลูกเป็นเนอร์เซอรี่ต้องมีเนอร์เซอรี่ เพราะสองทหารทำได้เรามีงบ แบ่งแปลงให้เขาปลูก พื้นที่ของคอยที่รักมันนะมัน เอ่อ เขาทำกล้า แค่เนี้ยถ้าคนไม่มีคนดูแลก็แย่ ต้องดูแล มัน
สำหรับนิทรรศการต่อมานะคะ คือโครงการบริหารจัดการป่าต้นน้ำแบบชุมชนมีส่วนร่วม บ้านห้วยลอย ตำบลภูชีฟ้า อำเภอบ่อเกลือ กับการปลูกจิตสำนึกรักป่าน่าน และสร้างความรับผิดชอบการบริหารป่าต้นน้ำแบบชุมชนมีส่วนร่วมค่ะ ซึ่งดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ร่วมกับธนาคารกสิกรไทย และภาคีเครือข่ายต่างๆ ให้ตระหนักถึงการอนุรักษ์การใช้ประโยชน์จากป่าและน้ำ โดยโครงการได้ริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับแนวคิดหลักในการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเกษตรกรรมของชาวบ้าน ให้หันมาปลูกพืชที่ยั่งยืนแทนการทำไร่เลื่อนลอย ผลสำเร็จของโครงการนี้ทำให้มีชาวบ้านเข้าร่วม เป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรนำร่อง เก้า ครัวเรือน และปัจจุบันมี หนึ่ง ครัวเรือนที่เลิกการปลูกข้าวโพดโดยถาวรค่ะ
สายไปอยู่ไหนเนี่ย ไปยังไงเนี่ย
ต่อด้วยนิทรรศการจากจังหวัดน่านนะครับ สร้างเมืองน่านน่าอยู่คู่ป่าต้นน้ำปีสอง กับจุดเริ่มต้นจากการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพื่อใช้ประโยชน์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทางจังหวัดน่านและทุกภาคส่วนลุกขึ้นมาร่วมมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ตามแนวทางรักป่าน่านครับ
สวัสดีเจ้าหมู่เฮาเจ้าบ้านน้อยอีดี จากโรงเรียนหลุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลบ้านภูมิเจ้า วันนี้นะเจ้าหมู่เฮาจะขอเจิญมาช่วยกันปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อนเจ้า กฟผได้ร่วมปลูกป่าตีจังหวัดน่านกว่าเจ็ดหมื่นกว่าไร่เป็นระยะเวลาเก้าปีมาแล้วเจ้า ท่านพระองค์ท่านได้ตรัสในปีแรกไว้ว่าป่า เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านแบบนี้เจ้า
ครับผม เชิญเลยครับ เอาพี่ถอยอีกถอยอีกพี่ ถอยอีกพี่ อย่าให้ผมใช้กำลังแรงเลยนะ ผมบอก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จยังอาคารยิมเนเซียม ศูนย์การเรียนรู้และบริการวิชาการ เครือข่ายแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยจะมีนายบรรทูลล่ำซำ ประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย กราบบังคมทูลถวายรายงาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะพระราชทานพระราชดำรัส เปิดการประชุมสัมมนาจากนั้นทรงบรรยายเรื่องการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้เป็นลำดับต่อไปค่ะ